ให้กับพี่เด่น Niram Watthanasit ค่ะ
มีใครตอบคำถามนี้ได้บ้างไหมครับ ถ้ามีใครสักคนเดินเข้ามาหาคุณแล้วก็บอกว่าชีวิตนี้เป็นสิ่งที่สวยงามมาก แต่คิดว่าคนอาจจะมีคำถามว่าเขามองโลกในแง่ดีเกินไปหรือเปล่า เด่นเองก็ไม่กล้าตอบเหมือนกันครับว่าชีวิตเป็นสิ่งที่สวยงามไหม แต่สิ่งที่เด่นเชื่ออย่างหนึ่งก็คือในความที่อาจจะสวยงามบ้างหรือบางทีอาจจะไม่สวยงามบ้างในชีวิตคนเราเนี่ย โจทย์หนึ่งที่มันท้าทายมากและเป็นสิ่งที่ เราหาคำตอบไม่มีวันหมดก็คือ เราจะมองหาความงามที่มีอยู่ในชีวิต ในช่วงที่มันอาจจะขรุขระบ้างหรือมีอุปสรรคมีปัญหาบ้างได้ยังไง และเราจะสร้างแรงบันดาลใจยังไงให้ตัวเองได้ก้าวไปต่อมันเลยเป็นที่มาของการทอล์กในวันนี้ซึ่งเราจะพูดถึง aesthetic หรือถ้าจะแปลเป็นภาษา Thai ที่ใกล้เคียงหน่อยก็อาจจะแปลว่าสุนทรียะหรือความงามในชีวิต aesthetic ในชีวิตเราเกิดจากอะไรได้บ้างมันมาจากผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เป็น personal มากและอาจจะมาจากสิ่งใกล้ตัวมากอาจจะเป็น งานอดิเรกของเราการทำสวนการดูหนังฟังเพลงการทำอะไรก็ตามที่เราชอบมันอาจจะมาจากพื้นฐานของ สิ่งที่เราได้ใช้เวลากับตัวเองแล้วก็ได้มีเวลาได้อยู่กับ ความรื่นรมหรือสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจหรือ ทำให้เรามีช่วงเวลาที่เป็นอิสระหรืออย่างสิ่งง่ายๆที่เด่นทำสิ่งนี้ก็คือเวลาที่ตัวเองรู้สึกว่า คิดอะไรไม่ออกหรือรู้สึกว่าต้องการเวลาที่ปลดปล่อยมันก็จะทำอะไรง่ายๆแบบนี้ซึ่งบางทีรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสประสาทสัมผัสเรื่องง่ายๆเนี่ยก็สามารถจุดประกาย ความคิดอะไรบางอย่างให้เราได้เหมือนกัน สไลด์ข้างหลังนี้นะครับคือผลงานศิลปะของ artist ชื่อว่าลุคเอ็ดเวิร์ดฮอลล์ลุคเขาพูดถึงวิธีการสร้างงานของเขาว่า สีคือ passion และมันจะมาพร้อมกับ การมองโลกในแง่บวกแล้วก็เมื่อสร้างงานหรือรูปวาดขึ้นมาชิ้นหนึ่งเนี่ยเขาหวังว่างานชิ้นนั้นเนี่ยจะนำมาซึ่ง freedom และ hope ซึ่งนี่คือ keyword ที่ผมคิดว่ามัน relate กับ aesthetic ก็คือ joy freedom hope optimism และก็ passion นะครับมีศิลปินอีกคนหนึ่งซึ่งมีงานมาให้ดูวันนี้ เขาเป็นคนเขียนหนังสือชื่อ Carpe Diem ศิลปินคนนี้มีชื่อว่า มินดี้คาร์เพนเตอร์มินดี้เนี่ยเขาพูดในหนังสือมีบทหนึ่งที่ชื่อว่า Happy Place Happy Place ของเขาเขาพูด ในบทนี้ว่า คนเราเนี่ยจะมีที่ใดที่หนึ่งหรืออาจจะมีหลายที่ที่เป็นที่ที่เป็นความสุขของเรา มันอาจจะเป็นคาเฟ่ข้างบ้านอาจจะเป็นภูเขาน้ำตกหรือแม้แต่ครัวในบ้านที่เราจะทำอาหารหรือเราเต้นไปด้วยทำไปด้วยสำหรับเขาคือการได้ขี่รถ ขับรถอยู่ใน บนภูเขาแล้วก็มองวิวออกไป เขาบอกว่าเวลาที่มันมีปัญหาหรือมีความเครียดการที่ปล่อยตัวเองไปกับที่ที่ชอบหรือกิจกรรมที่ชอบเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกปลอดโปร่งรู้สึกปล่อยสิ่งที่เป็นพลังลบหรือความเครียดออกไปและมันจะเป็นโอกาสให้เราได้เปิดมุมมองใหม่ๆหลังจากนี้อยากจะพูดถึง Happy Place ของเด็กผู้ชายคนหนึ่งและการเดินทางของเขาจากในคลิปนี้ขอเชิญชมนะครับ บางครั้งความไม่สวยงามหรือความไม่สมบูรณ์แบบก็อาจจะเป็นแรงผลักดันและเป็นแรงขับเคลื่อนให้เราสร้างสิ่งที่สวยงามในชีวิตขึ้นมาได้เหมือนกัน เด่นเข้ามาเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมสาขาศิลป์ภาษาฝรั่งเศสในปี 2538 เรียนไปก็มีคำถามตลอดเวลาว่าวันหนึ่งเราจะได้ใช้ภาษาฝรั่งเศสจริงๆไหม การท่องภาษาฝรั่งเศส Monsieur et Madame Le Doux ont deux enfants เพื่อให้เข้าใจไวยากรณ์เนี่ยเราจะมีวันหนึ่งไหมที่เราจะได้พูดภาษาฝรั่งเศส หรือ ที่เราต้องท่องจำเพื่อสอบว่ารถไฟความเร็วสูงของฝรั่งเศสหรือ TGV เนี่ย มีความเร็วเท่าไหร่ เด่นก็คิดในใจว่าจะมีวันหนึ่งไหมที่เราจะได้นั่ง TGV จริงๆ เด่นอิจฉาเพื่อนหลายคนมากเลยครับที่เรียนจบ โรงเรียนเตรียมปุ๊บสอบเข้ามหาลัยก่อนจะเข้ามหาลัยเขาก็ได้ไปเรียนต่อ ซัมเมอร์ที่เมืองนอกได้ไปฝรั่งเศสหรือบางคนเรียนจบปริญญาตรีปุ๊บก็ได้ไปเรียนต่อที่ปารีส เด่นเชื่อว่าแต่ละคนก็จะมีจังหวะชีวิตที่ไม่เหมือนกันของเด่นมาช้าหน่อยมาตอนอายุ 28 แล้วมาตอนที่ไปทำงาน เด่นรู้สึกว่า เด่นจำปารีสตอนครั้งแรกของตัวเองได้เลยก็คือเด่นไปแค่3วัน และเป็น เป็นคลิปที่ทำให้เรารู้ว่าสุดท้ายเราก็ไม่ได้พูดภาษาฝรั่งเศสจริงๆ เราอาจจะพอฟังได้นิดหน่อย สื่อสารได้บ้างนิดหน่อย แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้น แล้วก็เด่นยังได้กลับไปอีกหลาย ๆ ครั้งตลอด 15-30 ปี หลังจากนั้นด้วยทั้งเรื่องงานและเรื่องความชอบ ก็คือมากกว่าการเรียนภาษาหรือการใช้ภาษาสื่อสารเนี่ย ปารีสทำให้เราเห็นว่า คนที่นั่นเนี่ยเขามองเห็นความเรียบง่ายในการใช้ชีวิต เขามองเห็นความงามของการใช้ชีวิต หรือการอยู่ร่วมกับศิลปะ เด่นจำได้ว่าครั้งแรกเนี่ยมีเวลาแค่ 3 วัน และวันสุดท้ายเป็นวันอาทิตย์ ซึ่งร้านรวงทุกอย่างปิดหมด แทนที่เราจะได้เดินช้อปปิ้ง แทนที่จะได้ไปเดินซื้อของ สิ่งที่คนทำก็คือออกไปนั่งกันริมแม่น้ำนั่งพูดคุยกันหาอะไรไปกินเหมือนไปปิกนิกกันเงี้ยนะฮะ แล้วก็ร้านที่เปิดก็มี Bouquinistes ซึ่งก็คือร้านหนังสือที่เป็นแผงสีเขียวริมแม่น้ำซึ่งเราไม่เข้าใจเลยในตอนนั้นว่าทำไมมันมีแค่นี้เหรอ แต่หลังจากนั้นพอเราโตขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่เด่นทำก็คือถ้ามีเวลาว่างวันอาทิตย์เราก็ทำสิ่งนั้นแบบเดียวกัน เพราะเรารู้แล้วว่า สิ่งที่สวยงามในชีวิตมันรออยู่ในวันหยุดมันคือสิ่งเรียบง่ายที่บางทีเราเดินเราเห็นแดด เราเห็นอาคาร เราได้นั่งพูดคุยบางทีมันคือแค่นั้นเอง หรืออย่างล่าสุดเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วเด่นอยู่ที่ปารีสเด่นไปดู exhibition อันหนึ่งของ artist ชาวอเมริกัน คุณยายอายุประมาณสัก 80 นั่งอยู่ที่พื้นเลยครับ กับหลานสาวสัก 5-6 ขวบ แล้วคุณยายก็เหมือนชี้ชวนให้หลานดูและพยายามอธิบายเรื่องการใช้สีหรืออะไรอย่างนี้ ซึ่งสิ่งที่ทำให้เห็นมันทำให้เห็นตอกย้ำความเชื่อของตัวเองที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราปลูกฝังเรื่อง aesthetic เข้าไปในชีวิตเนี่ย มันก็จะติดอยู่ในตาในใจของเรา แล้วก็รอวันที่ คนคนนั้นเนี่ยจะเอาออกมันออกมาใช้ยังไง หรือทำให้มันงอกเงยขึ้นมาได้ยังไง ในแบบที่เป็นตัวของตัวเอง เมื่อ 8 ปีที่แล้วเดนลาออกจากงานประจำครับ แล้วก็มาเปิดร้านของตัวเองเดนรู้สึกว่าช่วงเวลานั้นแหละ คือเวลาที่ตัวเองได้ใช้ aesthetic ที่ตัวเองสะสมมาจากการเดินทางจากการเห็นโลกจากการอ่านหนังสือหรืออะไรก็ตามเนี่ยได้มาใช้เดนไม่ได้เคยมีทักษะเรื่องสถาปนิกหรือ interior หรืออะไรเลย แต่เดนคุมช่างแล้วก็ทำจนได้ร้านร้านหนึ่งที่รู้สึกว่ามันเหมือนเอาสิ่งที่เราฝันมาไว้ในความเป็นจริง เด่นทำ อาหารจากการที่ตัวเองก็ไม่เคยเรียนเลย จนมีลูกค้าซึ่งเป็นชาวต่างชาติเดินเข้ามา แล้วก็บอกว่าเขาขอคุยด้วยหน่อย เพราะเขารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันทำให้เขาหายคิดถึงบ้าน มันทำให้เขานึกถึงวัยเด็กของเขาที่เขาเคยอยู่ในร้าน bistro ของคุณตาคุณยายที่ชนบทฝรั่งเศส ด้วยข้าวของหรืออะไรต่างๆ ที่เราใช้อยู่ มันเป็นความชื่นใจที่เรารู้สึกว่านั่นแหละผลของการที่เราเก็บสะสม aesthetic ต่างๆ มาเนี่ยมันเกิดผลขึ้นแล้ว หรืออย่างในช่วงโควิดเรียนทำ magazine มาตลอดชีวิตหลังจากที่เรียนจบมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ ในช่วงโควิด ซึ่งเป็นช่วงที่จริงๆ มันไม่ควรจะทำอะไรที่จะต้องเสี่ยงอะไรเงี้ยเราหาเงินมาได้ก้อนหนึ่งเพราะรู้สึกว่าอยากทำหนังสือ คิดถึงการทำ magazine ขึ้นมาแล้ว เด่นทำแล้วก็ พิมพ์150เล่มภายใน1อาทิตย์ขายได้ ซึ่งเราไม่ได้คิดว่าตัวเองจะขายหนังสือได้ เพราะว่าโจทย์ที่เด่นทำหนังสือตอนนั้นขึ้นมาก็คือ เด่นทำหนังสือภาษา Thai มาตลอดชีวิต แล้วก็คิดว่าวันหนึ่งเราซึ่งไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอะไร ถ้าทำหนังสือที่เป็นภาษาอังกฤษสัก 80%และมีภาษา Thai ผสมอยู่ด้วย เราจะสามารถสื่อสาร กับคนต่างชาติ หรือคนอื่นที่ไม่ได้ใช้ภาษา Thai ได้ไหม ซึ่งปรากฏว่าพอทำเล่มที่ 2 ปุ๊บ มันก็มีอุปสรรคอีก ซึ่งก็คือทุกอย่างมันล็อกดาวน์หมด เราไม่สามารถเดินทางได้ เราจะทำหนังสือยังไง เราใช้วิธีอีเมล เดนคุยกับเพื่อนชาวอังกฤษ แล้วเขาพูดว่า เรารู้จักกันมา 8 ปี โดยที่เราไม่เคยเจอตัวกันมาก่อน เขาเป็นครูสอน Fashion อยู่ที่เซนต์มาร์ติน เดนก็เอ๊ะขึ้นมาเขาบอกว่า แม้ว่าเราจะเดินทางไม่ได้ เรามีเครื่องมือซึ่งก็คืออีเมล เรามีสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือ human connection ซึ่งเราสามารถ connect กับคนในโลกได้ เธอสามารถทำโปรเจกต์นี้ต่อได้ เล่มที่ 2 เด่นก็ทำต่อ พอมาเล่มที่ 3 เด่นเดินทางไปนิวยอร์กพอดีเพื่อไปเที่ยว เด่นถือไปด้วย 7 เล่ม แล้วก็เดินเข้าไปในร้านหนังสือที่ตัวเองชอบ ชื่อว่า Casa Magazine เดินเข้าไป Casa Magazine เขาก็พลิกพลิกแล้วเขาก็บอกว่า เธอขายอยู่เท่าไหร่เด่นก็บอกว่าเด่นขาย 340 บาทที่เมืองไทย ก็คือ 10 เหรียญ US เขาบอกว่า you ขายได้เลย 20เขาบอกเด่นก็ถามเขาว่าจริงเหรอเขาบอก you ไปหยิบ ตัวสแตมป์มาเลย แล้วเขาจะติดราคาบนปก ก็คือติดเลย 19 19 เหรียญ เด่นมีอยู่ในมือ 7 เล่มเด่นให้เขาหมดเลย ผ่านไป 1 อาทิตย์เด่นกลับไปใหม่ เขาบอกว่าเธอรู้ไหมหนังสือเธอขายหมดแล้ว เธอช่วย ship DHL หรืออะไรก็ได้มาจากเมืองไทยเลย 60 เล่ม เราจะขาย 60 เล่มนั้นให้หมด ปรากฏว่า 60 เล่มนั้นก็ขายหมดภายใน1หรือ2เดือน หลังจากนั้นอีก 3 เดือนเด่นก็ได้ อีเมลมาจากร้านที่แอริโซนาเขาบอกว่าเขาซื้อหนังสือเล่มนี้จากนิวยอร์กเขามีร้านซึ่งเป็นร้าน multi label ขายสินค้าหลาย ๆ อย่าง เขาอยากได้สิ่งนี้ไปขายที่เมืองของเขาที่ทูซอนที่แอริโซนา เด่นได้สิ่งนั้น ปรากฏว่าผ่านไปอีกเดือนหนึ่งเขาก็บอกว่ามีร้านขายเซรามิกที่ปารีสชื่อว่า Astier de Villatte ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เด่นชอบมาก ไม่เห็นหนังสือเล่มนี้ แล้วก็อยากติดต่อหนังสือเล่มนี้ไปขายที่ปารีส หนังสือเด่นก็ได้ไปอยู่ที่ปารีสในตอนนั้น แล้วก็มันก็มีการติดต่อลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกที่โซลที่ ประเทศอื่นๆ อย่างเช่นที่อเมริกาใต้ก็มีออสเตรเลียหรือที่ สิงคโปร์ เพราะฉะนั้นมันทำให้เห็นรู้สึกว่าการสร้างภาษาหรือ voice ของตัวเองที่มี aesthetic และมีเอกลักษณ์หรือมี originality บางอย่างเนี่ยมันสามารถ connect กับคนในโลกได้ถ้ามันเป็นภาษาที่สากลพอ ทีนี้บางทีมันไม่ต้องรอให้ประสบการณ์ชีวิตเรามากหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมคิดว่าการสร้าง voice ของตัวเองที่มี Aesthetic เนี่ย มันสามารถเกิดขึ้นได้แม้ว่าคุณจะเป็นนักเรียน ถ้าคุณเป็นนักเรียนที่คุณรู้ว่าคุณอาจจะตอบคำถามไม่เก่ง คุณอาจจะเขียนอธิบายไม่เก่ง แต่คุณทำ presentation เป็น คุณรู้วิธีที่ทำงานให้ตัวเองแตกต่าง คุณอาจจะถามทำงานขึ้นมาชิ้นหนึ่งเพื่อส่งครู โดยที่คุณไม่แน่ใจหรอกว่าครูจะชอบไหม แต่คุณเชื่อว่ามันดี คุณส่งไปเดี๋ยวเชื่อว่าคุณครูก็จะจำคุณได้ เขาอาจจะไม่ได้มีคะแนนให้มากกว่าคนอื่น แต่งานของคุณมันจะมีความเป็นเอกลักษณ์บางอย่าง หรือถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่ คุณอยากจะเป็นนักรีวิว สมมุติหรือเป็นอินฟลูเอนเซอร์ คุณไปร้านอาหารร้านหนึ่ง ทุกคนอาจจะพูดคล้ายกันหมดว่ามาร้านนี้ให้กินสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้ ถ้าคุณลองเปลี่ยนมุมนิดนึงเดินเข้าไปในครัว ในเวลาที่คนทำครัวอาจจะไม่ได้ยุ่งมาก คุณอาจจะลองถามเขาว่า เมนูอันไหนที่คุณภูมิใจที่สุด หรืออันไหนที่มันยากที่สุด คุณเอาไอเดียนั้นมา blend กับสิ่งที่คุณมี คุณนำเสนอสิ่งนี้ออกไปเดนเชื่อว่านอกจากสิ่งที่คุณทำมันจะแตกต่างแล้วเนี่ย มันจะสร้างคอนเทนต์ที่มีความหมายและมีความเป็น insider มากขึ้นด้วย จากที่พูดมานะครับ ถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ย มันทำให้เด่นรู้สึกว่าในชีวิตเราเนี่ย บางทีเป้าหมายมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่มาก แต่ถ้าเราลงมือทำอะไรก็ตาม ตั้งใจลงมือทำในสิ่งที่เชื่อ และทำในสิ่งที่คิดว่า ตัวเองทำได้ดีและพอใจกับมันเนี่ย ขอให้เชื่อและลงมือทำเพราะว่าและอย่าลืมด้วยว่าระหว่างทางเนี่ยไม่ต้องมองเป้าหมายเป็นที่ตั้งใหญ่ ให้มองว่ามันจะมีความสวยงามเกิดขึ้นระหว่างทางเสมอ และคุณก็เก็บเกี่ยวสิ่งนั้น มันอาจจะงอกงามในแบบที่อาจจะไม่ได้หวังไว้ตอนแรก แต่มันก็จะออกผลบางอย่างออกมาที่มันก็จะน่าภาคภูมิใจ aesthetic มันอาจจะไม่ใช่หัวใจสำคัญที่สุด หรือเป็นหัวใจในการใช้ชีวิต แต่ว่า เด่นเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างมีหัวใจ 30 ปีที่แล้วนะครับเด่นเดินเข้ามาในประตูโรงเรียน ก็คือ ด้วยความหวังอย่างเดียวเลยว่า ถ้าเรียนจบจากเตรียมอุดมเนี่ยก็จะเปิดประตูเข้าไปต่อเรียนในมหาวิทยาลัย แล้วก็คณะในฝันได้ 30 ปีที่แล้วเด่นเดินขึ้นมาบนเวทีนี้ครั้งหนึ่ง ตอนนั้นเด่นใส่ ผ้าโจงกระเบน ใส่เสื้อราชปะแตน เด่นนั่งอยู่ที่พื้นน่าจะประมาณตรงนี้ เด่นอ่านทำนองเสนาะเพราะว่ามันมีงานโรงเรียน เป็นงานละครแล้วก็เป็นงานอ่านบทอาศิรวาทเป็นทำนองเสนาะเด่นมองตัวเองกลับไปในวันนั้น 30 ปีผ่านไป เด่นรู้สึกว่ามันมีทั้งคนเดิมและคนใหม่อยู่ในตัวเอง บางอย่างมันอาจจะเปลี่ยน และบางอย่างมันอาจจะไม่เปลี่ยนไปเลย เพราะเรายังเป็นคนเดิม แต่สิ่งหนึ่งที่เด่นไม่เคยได้ใช้เลยเด่นไม่เคยได้ใช้ภาษาฝรั่งเศสเลย เพราะว่าเด่นไม่ใช่คนที่เรียนเก่ง เพราะฉะนั้นวันนี้ เดี๋ยวเราจะมี คำแปลภาษาอังกฤษอยู่ข้างบน แต่เด่นขออนุญาตพูดภาษาฝรั่งเศสหนึ่งครั้งบนเวทีนี้นะครับ En ce moment, mon cœur déborde de gratitude pour le voyage qui commençait chez moi, à 800 km de Bangkok, qui m'a conduit à l'école Triam Udom Suksa et qui l'a façonné la vie qui je mène aujourd'hui. ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่เด่น นิราม Watthanasit ค่ะ